หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อเฮ็ดอมกบ ต้องข้างยาวๆแน่กบยัง <laughs> ฝนตกกบห้องอบอบ อยากกินออมกบใส่ผักกะแยง ผักกะแยงก็มีเออพร้อม ย่างเข้าตลาด กวาดสายตาหาผักกะแยง ย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้ง โอ้ยผักกะแยง จักอยู่ไสนอ สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้ว พี่น้องเอาที่สบายใจ by นาง หัวกันตา หัวกวนลูกพี่นาง <laughs> เป็นไดเนาะพี่น้อง สวัสดีปีใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชม เครือข่ายทุกท่าน หยอดน้ำข้าวต้มนะพี่น้อง <laughs> เข้าดาวผู้เดียวหยอดน้ำข้าวต้มนะพี่น้อง กินข้าวต้มเด้อมื้อนี้เด้อ แนวกลับก็สิมีไข่เค็มพี่น้อง ไข่เยี่ยวม้าผัดผักแล้วก็ผักกาดดองพี่น้อง มื้อนี้ก่อนสิสันนะพี่น้อง มาเว้าถึงอ่ารายชื่อผู้โชคดีก่อนเนาะ รายชื่อผู้โชคดีพี่น้อง สรุปรายชื่อผู้โชคดีให้ไปรับเงินเด้อพี่น้อง รับเงินอยู่บ้านน้องสาวข่อยเด้อ อีน้องอ้อมนะจ้าน้องอ้อมหูโตเด้อน้องอ้อมเด้อ น้องอ้อมสี่ร้อยเด้อ ส่งตัวแทนไปรับก็ได้เด้อ ไอ้น้องเล็กเด้อพี่น้อง น้องเล็กป้าแสข่อยนี่ล่ะ สองร้อยเด้อ น้องมิ้นตาเด้อ ลูกสาวหลาข่อยนี่ล่ะร้อยหนึ่ง เอาไปแดกแล้วมั้งมึงส่ง <laughs> เงินอยู่ปุ่น <laughs> เสียผ้าเด้อ เสียผ้า ให้ยายท่องสาไปเอาก็ได้นะอ้าย ให้ยายท่องสาไปเอาก็ได้นะร้อยหนึ่งเด้อ ไผอีกเท่าบักน้องข่อยก็ แดกไปแล้วนะมั้งอ่ะ <laughs> ค่าโก้งละมั้งนะ น้องติวร้อยหนึ่ง สิฝากไว้หันก็ได้เฮ้ยเสียยายเขียวไปเอาก็ได้เด้อนวดเอ้ยเด้อเตียว หน้าท้องมา หน้าท้องมาไอ้ลุยไหมไอ้ลุยเด้อ คันเราบ่อยู่ให้ไอ้ลุยไปเอาเด้อร้อยหนึ่ง พุ่นนะ มื้อนี้แต่งตัวอัน ควันหลงพี่น้องจากอันเมื่อคืนนี่ ก็ได้จัดไปหน่อยหนึ่ง มันมีมาตะโดนอะไรนี่บ่เคยได้แต่งจักเที่ยโอกาสสิแต่งก็ยามสิล่ะพี่น้อง <laughs> ยามเป็นบ้าเป็นงัวนี่ล่ะ ฮอดใส่ละบาดค่าตะเว้า ผู้ใหญ่บ้านยิ้มเด้อพี่น้องผู้ใหญ่บ้านยิ้ม บ้านคอซ่าเด้อบ้านคอซ่าเด้อ สองร้อยพอได้ค่าขนมลูกกี่ดีเท่า โอเค สองร้อย ผู้ซอยไก่นำเด้อผู้ซอยไก่ ผู้ซอยไก่บ้านคอซ่าคือกัน อยู่ไสล่ะซื้อผู้ซอยไก่ ร้อยหนึ่งเด้อ ไปเอาเฮียน้องสาวเขาเด้อผู้ซอย ไผอีกโอ้สำลีนี่อยู่อาจสามารถฉันสิได้เงินเนาะ <laughs> พี่น้องค่าน้ำมันก็หลายขนาดนี้ <laughs> สำลีนี่อยู่สามารถพี่น้องให้สิได้เงินเนาะเอาไว้หันละ ยามข่อยเมียจังมาเอาก็ได้ดอก <laughs> สำแซมพี่น้องร้อยหนึ่งสำแซม กาดำ ที่ว่าให้ไปแล้วพันหนึ่งวันปีใหม่ บุญมา บุญมานี่เอ่อบ้านข่อยคือจอยแต่พี่น้องมาเนี่ย เฮ้ยคนนี้ บุญมาฮอฮอเด้อไอ้ฮอ ร้อยหนึ่งเด้อ บ่อยู่บ้านให้ไปไปเอาก็ได้ญาติพี่น้อง คันบ่ไปเอาก็ฝากไว้หันแน่ก็ได้ก้อนหันก็ได้ ยามได้เจ้าก็ได้มันอยู่ในนี่แหละ <laughs> ไปอีกเนาะบาทนึง น้องฟ้าน้องฟ้าพญามานเด้อให้พญามานน้ำเด้อร้อยหนึ่งเด้อสูมันนะ น้องเฟม เฟมมันลงกรุงเทพแล้วผู้ใดอยู่บ้านญาติอยู่บ้านบ่ คันมีญาติอยู่บ้านก็ไปเอาเด้อล่ะร้อยหนึ่งเด้อ บ่เอาบ่เป็นหยังบ่ว่ากันเอาที่สบายใจ <laughs> อืม อืมเฒ่าแก่ลงน้ำ เฒ่าแก่ลงน้ำเด้อเจ๊น้อยได้ยี่ร้อยหนึ่งไปเอาเด้อเบิ่งแล้วว่าได้อยู่ โอเค เฒ่าหน้าเด้อเฒ่าหน้าแขกเงี้ยลงสีพี่น้องได้ร้อยหนึ่ง เพิ่นมาก่อนหมู่ได้วังปีใหม่ ได้ร้อยทันอยู่เด้อไปเอาร้อยหนึ่ง ไอ้ใบ เพื่อนคอยนี่แหละ พุ่นนะแม่นบ่ว่าชื่อว่าใบเฟิร์นไปเอาเด้อร้อยหนึ่งคือกันเพิ่นมาวังปีใหม่กลับไปใช่ ใช่เอ่อยายหมงเด้อพี่น้อง ได้เท่านี้แหละพี่น้อง พวกอยู่ อเมริกาเดี๋ยวจังว่ากันใหม่ <laughs> ผู้อยู่อเมริกาแปะโปแปะแปะโปไว้ก็ได้พี่น้อง <laughs> จังว่ากัน โอ้ยกินก็ต่อหิวเข่าพี่น้อง ควันหลงพี่น้องจักหน่อย เข้ายาแล้วก็เข้าดะเข้าดาวผู้เดียวพี่น้องโอ้ยสุดเท่านั้นเลย ฟีนคือกันละผู้เดียวก็ได้เทิงร้องเพลงเอาตาตายเป็นเลย แหนไม่ว่าพี่ผู้ญาติพี่น้องมันหน่อยบ่ <laughs> ไปรับเงินได้เด้อพี่น้อง โชคดีปีใหม่ แซ่บ ข้าวต้มก็แซ่บเพื่อกันเด้อพี่น้อง ควันหลงเขาเรียกว่าอย่างน้อภาษาไทยการเดียวกันนะเนาะควันหลงควันหลงก็หมายถึงว่ามัน กลิ่นอายของปีใหม่มันยังหลงเหลืออยู่นะประมาณนั้นเครื่องประดงประดับของสิ่งก็ได้ เต็มที่ได้ยังไงนี่คือควันหลงไปน้อง <laughs> อันนี้บ้านซื่อๆก็บ่ใส่ดอกนักข้อ <laughs> เอาที่สบายใจ บ่ว่ากัน คันว่ากันมันบ่สำบายใจพี่น้อง อยู่เฮียนนำกันกับกินข้าวแยกกันนี่พี่น้อง <laughs> เขาหนวกหู ไว้ผู้อยากนั่งใกล้หรอกพี่น้องเขาหนวกหู พระดับพระเรา <laughs> กินผู้เดียวหรือไม่ผู้อยาก อีกเก้ามื้อพี่น้องยังจะกลับไปเฮ็ดงาน จะจังไหนเนาะมัน ไปหาเที่ยวดีกว่าว่ะ ไปโอให้โอกันนะน้อง ขับรถเล่นกันนะ เสียตัวนี้ลูกซื้อให้พี่น้อง ใส่ทีเดียวตอนไปแคนาดา แล้วก็บ่ใส่เลย มันคือย่าย หรือว่าคันใส่สอยขอน้ำบ่มันย่ายซะเด้อบัดเนี่ย จะพัดผัด สิไลฟ์สดอาทิตย์ต่อไปเด้อพี่น้อง อาทิตย์นี้บ่ไลฟ์สดออกมา น้องวันนี้วันอะไรลูกวันศุกร์เหรอ วันเสาร์ อาทิตย์อาทิตย์ต่อไปเด้อพี่น้องจังไลฟ์สด คือหาแนวกินก่อน <laughs> มันก็ต้มนะมันก็ต้ม แซ่บอยู่ดิ ไอ้ดูถูกเลย มักไข่เยี่ยวม้าว่ะ แบบ ไข่เยี่ยวม้านี่มันอร่อย อย่าบอกใคร อุ๊บ หยอดน้ำข้าวต้มปั้นอันขี้เหล้าเอารส บ่ได้เมาหรอกพี่น้องสองแก้วหนึ่ง พอที่ตักที่เตียนี่นะ <laughs> บ่เมาหรอกพอที่ตักที่เตียนี่นะ เกือบบ่ฮอด <laughs> เกือบบ่ฮอดปีใหม่พี่น้องตายืดยาวยาว <laughs> บ่ได้กินข้าวต้มพี่น้องเอ้ยย่างขึ้นเทิงเรือนบ่พอสองก้าวดอกบกแล้ว <laughs> ข้าวต้มมันเป็นจั่งซั้น ย่างขึ้นเทิงเรือนกลับลงมาอยากกินอีก สดกับมีตาติดเดียว <coughs> รับรองว่ายอดผู้ป่วยน่ะ ผู้ป่วยน่ะโควิดเพิ่มแน่นอนในปีใหม่ ถ้ารู้ว่านิวยอร์กคนบ่หลายแม่น้องแม่ไปได้เมื่อคืน บ้าน ฮอดบ่มีคน คนบ่ไป ข้าวต้มตัวว่าไงพี่น้อง สายพานกับย่านเอาเป็นก็เป็นสันเนาะเนาะ สิจ้อยไปไหนหรอพี่น้องคือว่า กินหน่อยๆก็อิ่มแหม โอเคพี่น้อง งานน่ะสายพานลงเสีย อยากกินหยังก็เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยเอาที่สบายใจ อย่าว่ากันกันว่ากันมันบ่สบายใจ <laughs> พอแล้ว ปิดตาเดี๋ยวแพ็กออมกบขึ้นก่อนเนาะ <laughs> คันซื้อผู้ใดขาดตัวบ่พ่องบอกแล้วพี่น้อง คอยว่าบ่ขาดหน้าคอยจื้อได้อยู่ โอเคพี่น้องมาฟังเพลงออมกบ เพลงหากินนี่ล่ะอุ้ยลืมโซ่ดอกไม้พี่น้อง พุ่นน่ะ งามครับบ่ดอกไม้แม่ สวยกว่าคนนะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ่บ่าเฮ็ดบ่ได้พี่น้องมาบัดนี้มาฟังเพลงออมกบพี่น้องเพลงหากินนี่แหละบ่แล้วหรอกแต่งบ่แล้วหรอกอยู่ปันอยู่พอปานนี้ล่ะ หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อเฮ็ดออมกบ ฝนตกกบห้องอบอบ อยากกินออมกบใส่ผักกะแยงย่างเข้าตลาดกวาดสายตาหาผักกะแยงย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้งโอ้ยผักกะแยงจากอยู่ไสนอ ผู้ใดอยากฟังเพลงเต็มๆเข้าไปเบิ่งทาง YouTube แล้วพี่น้องมีหลายเพลงแล้วยี่สิบห้าเพลงแล้วพี่น้อง มุนอุ้ยปุ้ยแล้วมาแดดแปดแปร เอาแตะตายเป็นมีท่านดนตรีกับว่าท่านก็มีขาดขาดเกินเกินพี่น้องโอเคพี่น้องสวัสดีปีใหม่พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายปูนปูน